ไม่สะดวกอะมันไม่ใช่กล้องสำหรับใช้งานทั่วๆไปนะ มันเป็นกล้องที่ใช้งานเฉพาะกิจ สนุกสนานดีครับ Widelux F6B นานๆทำที มึนดีเหมือนกัน sweep lens ชัดตั้งแต่ขอบยันขอบ เพราะมัน ระนาบเดียวกันหมด กวาด sweep ไปแบบนี้เลยนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นใช้ film 35 ธรรมดา แต่ว่า กินประมาณเนื้อที่ประมาณเกือบ2เฟรมของปกตินะ เคยเล่นกันไหมครับ นี่ speed 15 ซึ่งเป็น speed ต่ำสุดของเขา ตั้งได้3 speed 250 110 เร็วหน่อย อันนี้ 125 ก็กลางๆใช้ทั่วไป สวัสดีครับ จากร้าน FixCamera พามาดูกล้องแปลกๆกันนิดนึง อาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าบางท่านก็รู้จักอยู่แล้วนะ บางท่านมีใช้อยู่ด้วยซ้ำไป ยี่ห้อ Widelux Widelux นี่ผลิตออกมาตั้งแต่ประมาณปีก่อนปี 60 อีกประมาณปี 1959 อะไรประมาณนั้น เป็นของญี่ปุ่นนะฮะ โรงงานที่เขาผลิตก็ชื่อโรงงาน Panon Camera Shoko เป็นกล้องสำหรับ ถ่ายภาพ panorama ภาพมุมกว้างมากๆ ออกมาทั้งแบบ 35 มม. ใช้ film 35 มม. คือรุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ Widelux ตระกูล F เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว F ตั้งแต่ F1 FV แล้วก็ FV FV ก็คือ F5 นั่นเองฮะ F5 F6 F6B รุ่นนี้เป็น F6B แล้ว F7 จนกระทั่งมาถึงรุ่นสุดท้ายของ format 35 มม. เป็นรุ่น F8 ผลิตอยู่จนถึงปี 2000 นะครับ เป็นกล้องที่ไม่ค่อยอยู่ในกระแสเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานทั่วไปนะ ใช้ film ม้วนหนึ่งก็ถ่ายได้ประมาณ 20 กว่ารูปจากเดิม film 35 มม. เนี่ยที่เราใช้กันขนาดเฟรม 24 คูณ 36 มม. อันนี้เป็น film ขนาดที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ก็จะมีขนาด เฟรมได้ภาพขนาด 24 เนี่ยด้านนี้ 24 คูณ 36 มม.ก็เรียกว่าเป็น film 35 มม. พอมาเป็น กล้องที่ใช้แบบ panorama แบบนี้ก็ด้านยาวจะยาวขึ้นนะด้านกว้างเนี่ยมันได้เท่าเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าขนาดมัน fix ด้วยขนาด film เห็นไหมครับ ได้ประมาณ 24 แต่เนี้ย ส่วน ตัวนี้ที่เขาไปทำเป็น curve มาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนรุ่นนี้เขา มีสเปคอะไรยังไง ฝาหลังนี่เปิดอย่างนี้เลยนะครับ เผื่อไปเจอที่ไหนจะได้ทำเป็น ล็อกกับ unlock ก็อันนี้ชื่อบอกตามตรงอยู่แล้วว่าล็อกกับไม่ล็อกอันนี้ก็ใส่เสร็จล็อกพร้อมถ่าย เราจะปลดล็อกก็บิดมาทั้ง unlock ยกออกมาทั้งอันเลยนะครับหากระเป๋าหาอะไรใส่ไว้ดีๆอย่าวางเดี๋ยวลืมเดี๋ยวหายตรงนี้ก็จะมี spool หรือล้อเก็บ film เหมือนกล้อง35 มม.ทั่วไปมี sprocket หรือหนามเตยมี ตัว rewind knob สำหรับกรอ film เหมือนกล้องทั่วไปเลยเหมือนกล้อง35 มม.ทั่วไปตัวนี้เป็น Advanced Knob ก็คือตัวเลื่อน film ไม่ได้เป็นคานโยกมีระดับน้ำด้วยเพราะว่าเขาเป็นกล้อง panorama ส่วนมากก็ต้องตั้งให้ได้ระดับ speed เนี่ยมีแค่3 speed เองอันนี้เป็นรุ่น F6B นะฮะ F6B เนี่ยผลิตปี 1970 ก็เป็นรุ่นกลางๆค่อนมาทางท้ายๆ เกือบจะหมดแล้วเลนส์เนี่ยความกว้างของเลนส์เนี่ย ultra wide นะแต่ว่าเป็น ultra wide แบบที่ใช้ sweep lens ก็คือใช้เลนส์กวาดภาพไปอย่างนี้ มองผ่านช่องนี้ออกมาหน่อยเดียวเอง แล้วก็เวลาเรากดชัตเตอร์เนี่ยเขาจะ sweep เลนส์กวาดไปอย่างนี้ อันนี้ผมใช้ shutter speed ต่ำๆให้ดูภาพปกติเราถ่ายภาพด้วยเลนส์ wide angle ที่กว้างมากๆเนี่ยด้านข้างๆคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยจะหัวเบี้ยวตัวเบี้ยวขายาวอะไรผิดส่วนไปหมดนะแต่ว่าอันนี้เขาจะออกมาแก้ปัญหาตรงนั้นก็คือใช้เลนส์แบบธรรมดานี่แหละปกติแต่ว่ามาใช้เทคนิคการ ลิงก์กับกลไกของการหมุนเฟืองให้สัมพันธ์กันกับการรับแสงนะด้านนี้ เลนส์เปิดรับแสงขนาดนี้มาตลอด สม่ำเสมอเท่ากันโดยการใช้การขับเฟืองของเขาด้านนี้นะครับลองมาดูด้านหลังเนี่ย สังเกตเห็นช่องนี้ไหมครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ปล่อยให้แสงตกลงบน film นี่ผมใช้ speed ต่ำนะเขามี speed แค่3 speed เองคือ15 1/15นะครับ1/250แล้วก็1/125มีแค่3 speed อันนี้ผมจะปรับ speed ช้าๆให้ดูที่1/15นี่แหละ พอเรากดชัตเตอร์ไอ้เจ้าช่องเนี่ยเขาจะ sweep จะกวาดช้าๆไปแล้วปล่อยให้แสงผ่านช่องนี้ตกลงบน film ส่วนใหญ่แล้วถ้าใช้ speed ต่ำกล้องพวกนี้จะต้อง ตั้งบนขาตั้งกล้องบน tripod เสมอเลย ไอ้ที่จะมาถือถ่ายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ speed สูงหน่อยนะ speed 250อะไรเงี้ยนี่ speed 1/250ซึ่งเป็น speed สูงสุดของเขาแล้ว ก็จะความเร็วชัตเตอร์จะประมาณนี้นะครับ มันจะ sweep จะกวาดอย่างเร็วเลย ปึ๊บมาเนี่ยพอจะถือถ่ายได้อยู่นะถ้าแสงดีๆแสงจ้าๆไม่มีเครื่องวัดแสงไม่มีอะไรกล่าวเองนะครับ เคาน์เตอร์ film มีให้แต่ว่าเลื่อน film ทีหนึ่งก็ ไปเลย เท่ากับประมาณเกือบ2 เฟรมของภาพปกตินะจากเดิม24x36 เป็น 24x50 กว่าๆประมาณเฟรมครึ่งกว่าๆแล้วก็รูรับแสงตั้งได้ตั้งแต่ 2.8 4 5.6 แต่ว่าไม่มี step นะตั้งครึ่งกลางยังไงก็ได้ 2.8 สัก 3.5 ก็ได้นะ 4 ก็ได้เนี่ยไม่มีคลิกไม่มี step แคบสุดก็คือ 11 แต่ส่วนมากภาพพวกนี้เขาจะถ่ายกันที่รูรับแสงแคบๆอยู่แล้วใช้ depth of field เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ angle of view ก็คือมุมของการรับภาพที่เขาถ่ายได้เนี่ย 140 องศา กว้างพอสมควรเลยนะ แต่ถ้ากว้างอีกนิดเดียวเราถือกล้องถ่ายติดนิ้วตัวเองแล้วนะ กว้างกว่านี้ไม่ได้ละ 140 ละ กว้างกว่านี้นิดเดียวเห็นไหมลูกศรเนี่ยตรงลูกศรเนี่ยเขาชี้บอกระยะเวลาถือต้องถือดีๆนะจะถือเข้ามาใกล้ตรงหน้าเลนส์มากติดนะติดนิ้วตัวเองนะเนี่ยอย่างเงี้ย ติดแล้วไม่ได้แล้วเพราะส่วนมากเขาเลยต้องตั้งขาตั้งกล้องถ่ายกัน ด้านล่างจะมีปุ่มกรอ film ด้วยปุ่ม Rewind Button Release เหมือนกันเวลาจะถ่ายเสร็จก็กดตัวนี้ แล้วก็ กรอ film กลับ ช่องมองภาพเป็น optical ไม่มี rangefinder ไม่มีอะไรนะครับ มองเข้าไปตรงๆ ไม่มีช่วยโฟกัสนะแต่ว่าเขาใช้ depth of field ของเลนส์เข้ามาช่วยเอา อ้าวทีนี้ลองมา ใส่ film ให้ดูนะเผื่ออยากซื้อมาเล่น เจอที่ไหนแบบไม่แพงอะไรก็ดีเหมือนกันนะเอามาสะสมเอามาเล่น ผมว่าใน กลุ่มกล้องฟิล์มในอะไรในบ้านเรามีคนเล่นอยู่เยอะนะ ส่วนมากเราจะใส่ film กันอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าไอ้เจ้า panon เนี่ยก็ติดเรียก panon เรียกชื่อโรงงานเขา ตอนจะเป็น2จังหวะนะ ดึงมาจะเป็น2จังหวะแบบนี้แล้วก็กดลงไปก่อน เดี๋ยวลากหัว film มาทีนี้ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าจะให้ง่ายให้ดึงตรงปากช่องของปากช่องไม่ใช่ปากช่องโคราชนะปากช่องของช่องฟิล์มของกัก film เนี่ยดึงมานิดหนึ่งแล้วก็ ดึง film ออกมา แล้วหัว film เนี่ยสอดเข้าใต้ roller ตัวนี้ นะอย่าข้ามไปเฉยๆอย่างนี้นะสอดเข้าใต้ พอดี film ผมมันเป็น film ทดลองมันค่อนข้างจะหัวมันมีกิ่งงอๆแล้ว เสร็จแล้วถึงจะปล่อย กัก film ลงมาในตำแหน่งปกติแบบนี้ กัก film ก็จะทิ่มหัวทิ่มลงไปหน่อยจะไม่เหมือนกับทั่วๆไปซึ่งจะอยู่แนวระนาบตรงถูกไหมครับพอได้หัว film มาตรงนี้แล้ว ก็ยังไม่จบต้องมาสอดตรงนี้อีก นะ ทีนี้ตรงนี้จะต้องใช้เทคนิคนิดนึงแหละท่านต้องสอดเข้าไป แล้วก็ อาจจะต้องใช้วิธีการใช้หนามเตยตัวนี้ช่วยในการพาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใช้ มือนี้ดันช่วยนิดนึงให้หัว film มันโผล่ขึ้นมา พอโผล่ขึ้นมาปั๊บท่านก็ได้หัว film มาแล้วทีนี้ film จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ด้านน้ำยาจะต้องหันลงไปทางด้านรับแสงนะครับเนี่ยทางด้านไวแสงทั้งนั้นเสร็จแล้วก็ที่ spool เนี่ยจะมี เป็นตัวแผ่นโลหะแบบนี้ นั่นก็ พับแล้วก็เสียบมาแบบนี้นะครับย้อนสอนลงไปแบบนี้นิดนึงเพราะว่าเวลาหมุนแล้วเนี่ย spool มันจะไปทางนี้ spool มันจะวนย้อนกลับมา จะสวนกับตัว sprocket ทีนี้ก็เลื่อน ให้ได้รอบเลยนะเอาให้ได้รอบเลย ทีนี้ พอได้ประมาณรอบหนึ่งแล้วก็ปิดฝาหลังได้ละ ดูอีกทีนะครับลักษณะของ film จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ กาก film มุดเข้ามาใต้ roller ตัวที่1ข้าม เฟรมมานะโค้งข้ามเฟรมมาแล้วก็มาลอดใต้ roller ตัวที่2แล้วก็มาพาดด้านบนของ ร่องหนามเตยของตัว sprocket แล้วถึงจะ วนมาเข้าตัว ล้อเก็บ film เสร็จแล้วปิด แล้วล็อกเลย ทีนี้ก็ขึ้นมา กดทิ้งไปภาพหนึ่ง ต้องทิ้งแล้วครับไม่งั้นจะได้ภาพไม่เต็มเฟรมพอถึงเบอร์1แล้วทีนี้ถ่ายได้ละจะใช้ชัตเตอร์เท่าไหร่ใช้125ก็บิดมาที่125ใช้250ใช้15อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เริ่มถ่ายนะครับอันนี้ผมใส่ film 24รูปไว้เดี๋ยวจะลองดูว่า24รูปเนี่ยมันจะได้สักกี่เฟรม2ละ3 4อันนี้ต้องหมุนอย่างเงี้ยนะครับเมื่อยมือหน่อย ไม่มีคานขึ้น film แต่ ตัวนี้ rewind knob นี่จะหมุนตามนะครับ15รูปแล้วหมดแล้วได้แค่15รูปนะครับ ก็ตึงแล้วพอตึงแล้วเราก็ พอแล้วอย่าไปฝืนอย่าไปเดี๋ยว film ขาด film ขาดแล้วยุ่งมากเลยนะตรงนี้ กด rewind button release นะครับกดแล้วมันค้างให้ด้วยนะแล้วเราก็ ดึงตัวนี้ขึ้นมา ดึงครึ่งเดียวนะอย่าดึงหมด แล้วเริ่มก่อ film ถ้ามันเด้งคืนบางตัวจะเด้งคืนออกมาอีกเราก็ต้องกดค้างไว้ ต้องกดค้างไว้นะครับแล้วก็ หมุนไป ไม่สะดวกอะมันไม่ใช่กล้องสำหรับใช้งานทั่วๆไปนะมันเป็นกล้องที่ใช้งานเฉพาะกิจ เด็กๆจำได้ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นช่างซ่อมกล้องเลยตอนนั้นไปยืมกล้องจากพี่คนหนึ่งที่เขามีรุ่นเนี้ย เขาให้ส่งให้มาใช้ใช้ไม่เป็น <laughs> ใช้ยากไม่รู้ใช้ใส่แค่ใส่ film ยังใส่ไม่เป็นเลยไม่รู้ทำไง ก็เลยต้องกลับไปถามเขาอีกรอบนึงเขาเป็นร้านถ่ายรูปอยู่แถวแถวบ้านเป็นพี่ชายของเพื่อนเป็นคุณหมอ สมัยก่อนคนที่เล่นกล้องจะมีแต่ไม่หมอก็วิศวกรนะมีสองอาชีพนี้เยอะสุด อ่ะหลุดแล้วพอหลุดแล้วเบาแล้วเบาแบบ เห็นผลเลยก็เปิดฝาหลัง ถ้าเป็นท่านใช้กันเองท่านก็หมุนให้มันสุดไปเลยเนาะวิธีใส่ film ยังงงไม่เข้าใจต้องย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับตัวนี้พอถอดฝาหลังเปิดฝาหลังออกมันก็จะ reset กลับมาที่ศูนย์ใหม่ ตอนขึ้น film เปล่านี่ก็จะเบาหน่อย อันนี้ speed 125ลองดู125กันหน่อย125ประมาณนี้ ลูกเล่นอะไรเนี่ยไม่มีนะครับระบบล็อกชัตเตอร์ระบบนู่นนี่นั่นอะไรไม่มีไปกว่านี้ละ มีแค่นี้แต่มีรุ่นหลังๆที่เขาก็พัฒนาให้มันใช้งานง่ายขึ้นการหมุน film การอะไรจะเบาขึ้นนะอย่างไปรุ่น F7 F8 อะไรพวกนี้รุ่นที่มันใหม่กว่านี้ก็มี น้ำหนักคนอยากรู้ว่าเผื่อเอาไปเที่ยวมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่วิวสวยๆก็ติดไปถ่ายกันใช้ film 35น้ำหนัก800กรัมอะยังไม่รวม film นะไม่ได้หนักมากนะไม่ได้หนักอะไรมากมายหรอกรูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่โตเทอะทะอะไรนะพอพกไหวนะถ้าเผื่อ คิดว่าจะเอาไป แล้วได้รูปมาคุ้มก็โอเคนะแต่ผมถ้าเป็นผมมีผมก็คงไม่ได้แบกไปไหนละตอนนี้แบกไม่ไหวละ กลไกภายใน นะก็เดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูกลไกภายในว่าเป็นประมาณไหน การซ่อมการบำรุงรักษาอะไรก็ไม่ได้ถึงกับยากมากนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้อง อย่าอะไรอะถ้ารื้อมั่วนี่เฟืองผิดไปฟันเดียวเนี่ยโอ้โหเละเทะเลยนะครับตั้งยากมากเลยตั้งให้มันสัมพันธ์กันกับ การหมุนของเลนส์กับการปล่อยแสงเข้ามาที่ ช่องแสงด้านหลังเนี่ยนะทำได้ สัมพันธ์กันได้อย่างยากเย็นแสนเข็ญมากเอามาเป็นกรณีศึกษาให้ชมเฉยๆพวกนี้คงไม่ค่อยมีคนสนใจดูเท่าไหร่หรอกทำคลิปมาผมก็ทำบันทึกเอาไว้เป็นไดอารี่ของตัวเองไปอย่างนั้นเองในด้านของการซ่อมก็ไม่ค่อยมีคนส่งมาซ่อมเท่าไหร่คือของมันไม่แมสอ่ะมันไม่ได้มี ทั่วไปมีเฉพาะคนที่เขา เล่นจริงๆเขาชอบจริงๆเขาก็จะหาสะสมไว้ถ้าส่งมาผมก็ซ่อมหมดแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้ตอนมาก็ชัตเตอร์ใช้ไม่ได้ speed ต่ำค้างเฟืองติดอะไรไปหมดเลยหลายๆอย่างแล้วก็ช่องมองอะไรก็ช่องมองเลนส์นี่ก็ลาเพียบเลยก็ต้องมา ถอดมาทำมาล้างมา CLA กัน พอสมควรใช้เวลาฮะตัวนี้ ทำเหมือนจะง่ายแต่ใช้เวลาพอสมควรเลย ชอบก็ลองหาไว้เล่นกันดูนะครับ Widelux F6B หรือหาได้รุ่นใหม่กว่านี้เป็น F7 F8 โอเคเลย F8 นี่สุดท้ายแล้วไม่มีต่อจาก F8 แล้วโรงงานเขาเลิกกิจการแล้วนะครับปิดกิจการแค่รุ่น F8 Canon Camera Shogo ราคา ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะ ราคาตอนเริ่มต้นประมาณ 700-800 เหรียญเหมือนกันนะแพงนะ ถ้าเท่าที่ผม อ่านจากใน ข้อมูลเขาเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเขาจะมีอันนี้ผมจะกลัวจะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวนะผม แทรกให้ดูภาพจากหน้าจอเขาแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นภาพจากหน้าจอเลย ของเขาเนี่ยจะได้ภาพอย่างเงี้ยเป็นภาพประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมให้เครดิตเจ้าของภาพเข้าไปด้วยนะครับไม่น่าจะใช่คนอเมริกา ชื่อแปลกๆจะได้เฟรมยาวๆอย่างเงี้ย นะครับนี่ก็จากเว็บ camerawiki.org นะครับเนี่ยถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องเฟืองกระตุกอะไรพวกนี้นะครับภาพที่ได้จะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างภาพเนี้ยเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยถ้าเฟรมไม่ดีนะ เฟืองไม่ดีการไดรฟ์ ของฟันเฟืองไม่สัมพันธ์กันเนี่ยจะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของภาพแล้วก็ขอบคุณทาง camerawiki.org ด้วยนะครับสำหรับ ภาพประกอบ ก็มีเท่านี้ครับสำหรับ Widelux F6B ขอบคุณที่รับชมนะครับรบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามแล้วก็ช่วยกดติดตามเพจของ FixCamera ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ